ท่องเที่ยวที่ไหนไม่สุขใจเท่าเที่ยวไทยกันเถอะ โดยลักขณาจำปา
ขณะลูกบอลดับเพลิงทำงาน จะส่งเสียงเตือน เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ เดซิเบล และกระจายสารเคมีรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ปกป้องคุณจากไฟไหม้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดตั้งง่ายบริเวณเหนือจุดเสี่ยง ไม่ต้องบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งานนาน ห้า ปี ขอบคุณที่ไว้วางใจเลือกใช้นวัตกรรมป้องกันอัคคีภัยด้วยลูกบอลดับเพลิงอีไลฟ์ไฟ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวไทยกันเถอะ ดิฉันลักขณาจำปารับหน้าที่ดำเนินรายการเป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลาประมาณบ่ายสี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่แปด วันเสาร์ที่แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ทุกวันเสาร์เราจะมีช่วงแบ่งเป็นสองช่วงนะคะ ช่วงคุณเก่งชวนชิม โดยคุณเก่งธรรมรัตน์เทพหัสดินณอยุธยา และช่วงสำราญการกินกับคุณปุ๊ นะคะ คุณปุ๊เสริมสืบวงแก้วทิพรัตน์นะคะ ก็จะแบ่งเป็นสองช่วงด้วยกันนะคะ วันนี้คุณเก่งก็จะพาไปเที่ยวในเชิงเขาเรียกว่าสายสายขาวนะคะ ไปไหว้พระนะคะ แล้วก็ไปดูผลไม้มหัศจรรย์นะคะ ส่วนคุณปุ๊ก็จะชวนไปลิ้มรสบุฟเฟ่ที่ห้องอาหารเฟลเวอร์โรงแรมเรเนซองส์นะคะ ซึ่งก็หรูหราน่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเลยค่ะ กับคุณธรรมรัตน์เทพหัสดินณอยุธยานะคะ สวัสดีค่ะน้องเก่งคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคุณพี่ติ๋มครับแล้วก็คุณปุ๊ทีมงานทุกคนครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
วันนี้จะพาคุณผู้ฟังไปที่ไหนคะ ไปทำบุญไหว้พระ
ก่อน ก่อนอื่นจะบอกว่าไปทำบุญรู้สึกพี่ติ๋มจะไม่ค่อยสบายนะฮะรักษาสุขภาพ
ใช่สุด ขอบคุณ
ครับก็ใจเพราะว่าดำเนินรายการหลายรายการแล้วก็ใส่ใจกับเรื่องงานคุณภาพมากก็เลยทำให้สุขภาพอาจจะถดถอยเล็กน้อยครับ
ค่ะ พักผ่อนน้อยไปนิด
ครับ ตอนนี้นะครับประเทศไทยเรามีที่เที่ยวเยอะแยะแต่เราก็ไม่ค่อยได้พูดถึงกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดประจวบนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปจังหวัดประจวบตอนนี้มีไวรัลเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของรักมิใช่ดวงดาวที่พราวแสง
<laughs>
ไปไหนก็จะได้ยินคำนี้ได้ยินคำนี้ประจำก็ทำให้มีความรู้สึกว่าเออเพลงก็สามารถสร้างอารมณ์ให้เรามีจินตนาการที่เอ่อสดชื่นแล้วก็ขบขันได้ครับก็เห็นรอยยิ้มพี่ติ๋มรู้สึกว่า
ค่ะแต่ก็มีหลายคน แต่แต่ก็มีหลายคนเข้าใจผิดคือจริงๆเนื้อร้องจริงๆก็คือรักมิใช่ดวงดาวที่พราวแสงแต่ส่วนใหญ่คนจะไปเขียนว่ารักไม่ใช่ดวงดาวที่พราวแสงจริงๆมันคือมิใช่นะคะ
ครับ ครับเนี่ยแหละครับเห็นไหมครับนิดเดียวเองที่ติ๋มยิ้มได้แล้วก็รู้สึกสดชื่นทำให้ผมมีกำลังใจในการที่จะต้องนำเสนอคุณภาพให้กับท่านผู้ชมท่านผู้
ต้องมีความถูกต้องนะคะต้องมีความถูกต้อง
ฟังครับ ครับขอบพระคุณครับครับเอ่อผมได้มีโอกาสมาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตอนระหว่างมานี่ก็มีฝนตกเดินทางมาตั้งแต่วันศุกร์นะครับฝนตกตลอดทางแต่ถ้าเราขับรถอย่างระมัดระวังมีสติเราก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีตอนนี้ผู้ใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถสิบล้อหรืออะไรมีมารยาทมากขึ้นเปิดไฟสัญญาณเตือนเข้าซ้ายทั้งรถบัสอะไรที่เป็นขบวนก็ก็ให้เกียรติกับ คนที่ขับรถร่วมถนน ผมไปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เพื่อที่จะไปไปดูเรื่องของ ศิลปะวัฒนธรรมเรื่องของ วัดแห่งหนึ่งนะครับซึ่งอยู่มีถ้ำทะเลแล้วก็เป็นวัดสวยๆของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เรียกได้ว่าเป็นวัดที่มีศิลปกรรมล้ำค่าเพราะว่ามีอุโบสถเป็นไม้สักทองทั้งหลัง ทำจาก ไม้สักทองที่มีช่างฝีมือเป็นช่างสิบหมู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับแล้วภายในวัดเนี้ย
อืม
มี พระพุทธรูปสามองค์ซึ่งทำด้วยหินอ่อนซึ่งไปซื้อมาจากพม่าแล้วก็ ทำด้วยหยกครับกับขออภัยทำด้วยหยกแล้วก็แกะสลักโดยช่างสิบช่างที่จังหวัด เชียงแสนกับช่างสิบหมู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ด้านบนติดกับภูเขามีถ้ำนะครับชื่อวัดอ่าวน้อยซึ่งคนแถวอ่าวน้อยเมื่อวานได้ไปพบมาซึ่งเป็นวิถีประมงวิถีชาวบ้านนะครับ ก็พูดว่าเป็นอันซีนของอำเภอตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบ พี่ติ๋มเคยไปไหมครับที่นี่
พี่ติ๋มยังไม่เคยไปเลยแต่ดูในภาพสวยมากสวยมากๆเป็นพญานาคห้าเอ่อเก้าเสียนด้วยกันนะคะก็อยากจะเรียนเอ่อคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะโดยเฉพาะยิ่งคุณผู้ฟังเนี่ยถ้าอยากจะเห็นภาพนะคะเข้าไปที่ Facebook นะคะ search คำว่า Zaab News ภาษาอังกฤษนะคะตัว Z และ Double A B และ News ที่แปลว่าข่าว N E W S นะคะจะเห็นได้ว่าคุณเก่งนำภาพที่สวยงามมากเป็นอุโบสถนะคะมีทางขึ้นมีพญานาคเก้าเสียนสวยงามค่ะ
ครับภายในอุโบสถเนี่ยมีรูปแกะสลักที่ทำด้วยไม้สักทองที่นำมาประกอบเป็นพระอุโบสถแห่งนี้นะครับด้านในเนี่ยจะมีรูปต่างๆมากมายที่แกะโดยช่างสิบหมู่ของจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็มีโคมไฟซึ่งสวยงามพอเข้าไปเนี่ยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราสงบและนิ่งเนื่องจากไอเย็น ในช่วงหน้าฝนด้วยแล้วก็ไอเย็นของไม้เนี่ยทำให้เรามีความรู้สึกว่าสงบเย็นและก็เยือกนะครับด้านภายในก็จะมีพระอยู่หนึ่งองค์เอ่อเอ่อโทษนะครับเป็นพระสงฆ์อยู่หนึ่งรูปซึ่งพระสงฆ์ท่านก็จะแนะนำเรื่องของเอ่อ เกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาวิธีการทำบุญวิธีการอะไร ซึ่งไม่ได้ให้งมงายในเรื่องของการที่คุณจะต้องเอาเงินหรือปัจจัยเยอะๆไปทำทำอย่างไรให้จิตใจเราสงบทำอย่างไรให้เราเข้าถึงพระพุทธศาสนาโดยถ่องแท้นะครับเราเรียกว่าหลวงพี่เอ หลวงพี่เอนี่ท่านก็อยู่ในอุโบสถแห่งนี้วัดอ่าวน้อยเนี่ยครับพี่ติ๋มเป็นเรียกชื่อกันของคนแถวนั้นว่าวัดถ้ำพระนอน
ค่ะ อืม
ต้องเดินขึ้นกระไดไปสองร้อยขั้นบันได ไหวไหมครับพี่ติ๋ม
อ๋อ
ขึ้น
<laughs>
เขาอะครับสองร้อยขั้นบันได นะครับในสองร้อยขั้นบันไดก็ไม่ยากแต่ที่นี่มีเรื่องแปลกครับก่อนที่จะขึ้นไปถึงบนถ้ำจะมีสุนัขแสนเชื่องและน่ารักไม่กัดคนโดยมีการดูแลโดยอบตของอ่าวน้อยเนี่ยจับไปฉีดยาจับไปดูแลเรื่องของสุขภาพนะครับสุนัขที่นี่จะเดินขึ้นลงสลับกันเพื่อที่จะเดินตามนักท่องเที่ยวขึ้นไป
อ๋อดูแลนักท่องเที่ยว
อาจจะเป็นเรื่องของสายทัศน์ ครับดูแลนักท่องเที่ยวเนี่ยสำคัญมากเลยแล้วก็
ทำตัวเป็นเจ้าบ้าน
ครับเชื่องฉลาดแล้วก็ไม่กัดไม่อะไรทั้งสิ้น แล้วก็จะเดินลงมาก็จะมีอีกอีกบางตัวก็จะเดินลงมาส่งพอลงมาส่งเสร็จก็จะรับ
อืม น่ารักจัง
ครับน่ารักมากซึ่งซึ่งไม่เคยเจอแล้วก็รู้สึกว่าเขาเขาเป็นมิตรฮะพี่ติ๋ม
อืม ใช
ครับ
่
บน ครับ ครับบนเอ่อถ้ำพระนอนเนี่ยก็จะมีพระ เอ่อปรางปรางเขาเรียกว่าปราง เอ่อ ปรางสายญาตินะครับอยู่สององค์ประดิษฐานอยู่
ญาติก็คือนอน
ครับ นะครับแล้วก็จะเป็นพระถ้ำที่ ที่เก่าแก่มากอายุมากกว่าสี่ร้อยปีแต่ในพระอุโบสถเนี่ยมีรูปหนึ่งที่เขียนว่าสี่ถึงห้าร้อยปีก็ถามหลวงพี่เอว่าก็เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ต่างๆเมื่อเราเคยเสนอเรื่องของขุนเอ่อขุนรองปลัดชูมาก็คงเกี่ยวข้องกันนะครับเพราะว่าพระเนี่ย
โอ้ อืม อืม
เป็นสมัยอู่ทอง
อืม
แปลกไหมฮะอู่ทองจากอยุธยา
ค่ะ ก็ห่างกัน
แต่ทำไมมาอยู่ที่ประจวบ นะครับเมื่อสมัยก่อนไม่มี
นั่นสิ
จี พี เอส
อือฮึ
ไม่มีแผนที่ไม่มีแม้กระทั่งเข็มทิศแต่สามารถยกทัพมาปกป้องผืนแผ่นดินไทยแล้วก็ปรากฏเพิ่มขึ้นก็คือถ้ำพระนอนซึ่งอาจจะเกิดก่อนสมัยท่านขุนรองปลัดชูนะครับซึ่งเป็นที่น่าสนใจและก็น่าท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งนะครับที่นี่ติดกันก็เป็นทะเลจะมีภูเขานะครับแถวนั้นน่ะจะมีอ่าวเขาเรียกอ่าวน้อยเป็นเวิ้งอ่าวในจังหวัดประจวบเห็นนะในรูปสวยนะครับพี่ติ๋ม
โอ้สวยจังเลย สวยมากเลย
ครับเป็นพระอุโบสถทำด้วยไม้สักทองแล้วเขาถ่ายรูปมุมสูงให้เห็นอ่าวอ่าวน้อย สวยงามตะการตาแล้วก็อบอุ่นชื่นใจด้านซ้ายมือของรูปเนี่ยถ้าขึ้นไปมองใกล้ๆกับทะเลนะครับจะเป็นที่นั่งวิปัสสนา
อืม
ปรากฏว่าผมเรียนถามแอบถามชาวบ้านซึ่งแอบถามข้อความเดียวกันคำถามเดียวกันมีผู้หลักผู้ใหญ่มี วี ไอ พี มีไฮโซมีทุกระดับชั้นไปนั่งวิปัสสนา อยู่ที่นี่นะครับ
อ๋อ
ครับเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ในบริเวณอ่าวน้อยเนี่ยสงบเงียบนะครับที่ผมออกอากาศอยู่เนี่ยตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่อ่าวน้อยเบย์รีสอร์ทแอนด์สปา
อืม อืม
ปรากฏว่าใกล้ๆกันแล้วก็ห้องเนี่ยสามารถชมทะเลเห็นวิถีชาวประมงพื้นบ้านกลางคืนเนี่ยเขาจะเปิดไฟกระพริบไว้ว่าให้เห็นเรือจอดอันนี้คือน้ำลงแล้วตอนเช้า
อืมตอนเช้า
นะครับ น้ำลงนี้จะเห็นเรือจอดแล้วก็บางคนก็จะเข็นรถเข็นเนี่ยเพื่อลงไปเรือเรือเนี่ยจะลงไปอยู่ในทะเลอีกอีกอีกช่วงหนึ่งซึ่งจะหลังจากที่เรือเรือที่เราเห็นเกยตื้นอยู่ตรงนี้นะครับก็ก็จะเป็นวิถีที่สงบเงียบไม่มีเสียงดังเราอยู่ในกรุงเทพนะครับพี่ติ๋มปอนแปนปอนแปนนู่นนี่นั่นนู่นไม่ต้องทำอะไรกันแล้วชีวิตมานั่งเครียดกันวันนี้ฉันจะต้องทำไอ้นี่ฉันมานั่งเครียดนะไปครับถ้ามีเวลาอยากให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปพักผ่อนและโดยอยากเฉพาะอย่างยิ่งอยากให้พี่ติ๋มได้ไปผ่อนคลายบ้างครับ
อืม อืม <chuckles> อืม อืม <chuckles> ใช่อยากไปสวยมากค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะโอ้โหสีฟ้าสดใสมาก
ครับ
ค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่ดีครับแล้วที่นี่สงบเงียบจริงไม่เหมือนกับที่มีดนตรีมีแสงสีเสียงนะครับก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็สร้างเอ่อเขาเรียกพลังให้กับร่างกายที่จะเดินทางกลับมากรุงเทพแล้วก็มาสารงานต่อมาใช้กิจวัตรประจำวันอย่างมีคุณค่าครับ
เรียกว่า
ถ้ามีภาพต่อไป
เรียกว่าเป็นแนวธรรมชาติจริงๆ อยู่กับธรรมชาติจริง
ครับ ครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นกระไดเดินขึ้นไปบนถ้ำบนถ้ำเนี้ยเท่าที่สอบถามมาเนี่ยผู้ให้ข้อมูลบอกว่ามีนกนางแอ่น นะครับแล้วก็เข้าไปลึกหน่อยก็จะมีค้างคาวแต่ค้างคาวไม่ได้ออกมายุ่งอยู่กับตรงที่เป็นพระพระนอนทั้งสององค์นั้นก็จะมีคนขึ้นไปเคารพสักการะบูชาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมีน้องผู้หญิงท่านหนึ่งเนี่ยทุกวันเสาร์จะขึ้นไปช่วยดูแลทำความสะอาดนำดอกไม้อะไรไปเอ่อเปลี่ยนไปดูในแจกันอะไรทุกอย่างแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้คนขึ้นไปนมัสการ บนถ้ำแห่งนี้นะครับของวัด
ถ้ำพระนอนนะคะถ้ำพระนอน
ครับ ถ้ำพระนอนวัดอ่าวน้อยมีอยู่สองชื่อนะครับนี่ก็คือบริเวณถ้ำแปลกไหมครับเมื่อก่อนมันไม่มีระเบิดไม่มีอะไรแล้วอายุสี่ห้าร้อยปีแล้วระเบิดเปิดเจาะรูได้อย่างไร
<chuckles>
หรือเป็นธรรมชาติจากลมพัดมาแล้วเซาะทำให้เกิดรูเกิดช่องประตูเข้าไปหรือ
อ่าฮะ ได้
นะครับก็เป็นเป็นเรื่องธรรมชาติที่น่าคิดแล้วก็คนสมัยก่อนเนี่ยบรรพบุรุษเรานี่เก่งนะฮะมีวิถีชีวิตที่สามารถทำนู่นทำนี่ได้ให้เกิดสิ่งที่ดีมาจนถึงลูกหลานเราครับ
เป็นไปได้ ค่ะ
ก็เป็นพระที่เรียงรายนะครับในรูปเนี่ยเป็นพระที่วางเด่นสง่าเรียงรายเพื่อให้คนได้เดินเข้าไปแล้วก็นมัสการทำอย่างไรก็ได้ให้เข้าถึงพระพุทธศาสนาแต่ไม่ใช่เอาเรื่องของ
อันนี้ก็ภายในถ้ำ
ลัทธิว่านู่นนี่นั่นแล้วจะทำให้เรา ร่ำรวยอยู่ที่ใจเราอยู่ที่ความขยันของเราครับ นี่ก็เป็นภาพต่างๆในถ้ำที่เกิดขึ้นนะครับโดยธรรมชาติ
ค่ะ
ครับ
น่าสนใจนะคะ
มีภาพต่อไปไหมครับ ครับภาพจะเยอะนิดนึงแต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีครับโอเคครับ
อ๋อนี่มาถึงเรื่อง
ครับสำหรับเรื่องจังหวัดประจวบเดี๋ยวเที่ยวหน้าในจังหวัดประจวบผมได้ไปชิมอาหารร้านหนึ่งชื่อ เพชรในรู
อืม
อร่อยและถูกอาหารจานใหญ่ไม่แพงไว้เสาร์หน้าเราจะนำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับแต่วันนี้วันนี้ครับพี่ติ๋มพี่ติ๋มเคยทราบไหมว่าผลไม้ต่างประเทศที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเกือบสามสิบปีแล้วมีคุณค่าเราได้ยินแต่เรื่องของใบกระท่อมใบกัญชาไม้กฤษณาใช่ไหมครับที่เป็นการไม้เศรษฐกิจทั้งสามตัวนะครับแต่นี่เป็นต้นคีเปซึ่งมาจากอินโดนีเซียครับที่ด้านซ้ายที่มีกรงเนี่ย
อ๋อ ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
เป็นสวนของลุงแดงแล้วลุงแดงเนี่ยกันไว้เพื่อไม่ให้ นกหรือเขาเรียกกระรอกเข้าไปแกะกิน
อื
ตัวเปลือกเขาเนี่ยลูกเขาเนี่ยผลเขาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับลูกละมุด
ม
ถ้าเรานึกถึงละมุดนะครับแต่นี่จะใหญ่กว่าถ้าดูจากฝ่ามือนี่ก็คล้ายไข่ไก่
อืม ใหญ่
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์
อ่าค่อนข้างใหญ่ทีเดียวอ่าฮะแต่ว่าเวลาเขาอยู่กันเป็นพวงเนี่ยมองไกลๆเนี่ยเหมือนพวงลำไยติดกับต้นเลยใช่ไหมคะ
ครับไข่ไก่เบอร์ศูนย์
แต่พอเอามาเทียบกับมือฝ่ามือแล้วค่อนข้างใหญ่เหมือนลูกละมุดนะคะ
ใช่ครับ ค่อนข้างใหญ่ครับ
ค่ะ
ผมได้รับทราบจากลุงแดง
เรียกว่าคีเปลใช่ไหมคีเปล
ครับ ครับผม
เคอี พี เอ แอล คีเปล
ครับ
ค่ะ
ครับ มาจากอินโดนีเซียซึ่งเขาเชื่อว่าในวังสุลต่านที่อินโดนีเซียเท่านั้นที่จะมีผลไม้นี้แล้วประทานให้กับนางสนม มีเหตุและผลครับว่าทำไมถึงนะประทานให้กับนางสนมก็คือเป็นของที่
อืม เพราะมีคุณสมบัติพิเศษ
คนมีบุญวาสนาได้รับประทาน นะครับ
อ่า
เปลือกเขานะครับไม่น่าเชื่อเอาตั้งแต่เปลือกก่อนลุงแดงที่เห็นในภาพเนี่ยครับลุงแดงบอกเลยว่าเปลือกเขาเนี่ยถ้าแกะแล้วมาแปะตัวนะครับยังไม่มียังไม่มีข้อมูลวิจัยแต่เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นรอข้อมูลวิจัยเอามาแปะตัวเนี่ยเนื้อจะหอม
อ๋อ
นอกจากจากเปลือกแปะตัวแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของดื่มเอ่อกินนะครับกินกินผลไม้กินเนื้อมันเนี่ยฮะกินเนื้อเจ้าคีเปลเนี่ยแล้วก็กินบ่อยๆนะครับไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับ เนื้อก็จะหอมตัวก็จะหอมแล้วโดยเฉพาะยิ่งกับขออภัยท่านผู้ชมครับปัสสาวะก็จะหอมแต่ต้องทานบ่อยๆสนนราคาเนี่ยนะครับลูกหนึ่งเนี่ยสี่ห้าร้อยบาทนะครับแพงกว่าทุเรียนนะครับ
<laughs> อ่าฮะ ฮะ ลูกในฝ่ามือนึงเนี่ยนะ
ครับเอาราคาตั้งแต่สามร้อยบาทยันพันหนึ่งก็มีครับยันพันบาทครับเป็นเรื่องแปลกครับพี่ติ๋มครับ
สี่ห้าร้อยบาท ว้าว โอ้ อื
ซึ่งผมเองก็ไม่เชื่อ
ม
พอจากเปลือกเนี่ยครับเอาไปเผาไฟก็จะมีกลิ่นคล้ายๆกำยาน
อือหือมีความหอม
จะหอม ครับแล้วก็ไปผสมกับเอ่อเผาพร้อมกับใบไม้นะฮะจะไล่ยุงได้ด้วย
อืม อืม อ๋อ
ครับลุงแดงเนี่ยท่านบอกว่า เอ่อตัวท่านเองเนี่ยรอข้อมูลวิจัยด้านขวาคือลุงลุงแดงเนี่ยจะเป็นผู้เชี่ยวชาญมากเรื่องของการที่จะปลูกต้นคีเปลปลูกมาสิบหกปีเมื่อก่อนลุงแดงเนี่ยค้าขายต้นไม้เอ่อเขาเรียกไม้ดอกไม้ประดับ
แดง
แล้วลุงแดงมีความคิดว่าเราจะทำยังไงเราจะมีการพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมสิ่งที่ดีๆให้กับผู้ชมภาพที่สองตรงกลางเนี่ยคือดอกก่อนที่จะออกเป็นผลดอกเขาจะต้องเป็นดอกตัวเมียเท่านั้นถึงจะออกเป็นผล
อืม อือหือ
นะครับก็เหมือนคล้ายๆกับดอกตัวผู้ตัวเมียเท่านั้นเองนะครับในด้านซ้ายมือสุดจะเห็นเป็นลูกเขียวๆใส่กรงก็คือกันไว้กันเพื่อไม่ให้กระกระรอกกระแตเนี่ยปีนลงไปกิน
อืม อ๋อเข้าใจ
เขาชอบมาก
อ๋อต้องมีรั้ว
ครับถามว่าเอาไม่ได้กันขโมยหรือลุงลุงบอกว่าไม่ขโมยไม่กลัวหรอกเพราะว่าขโมยเข้ามาไม่ได้
<laughs>
นะครับ
คือขโมยก็คือกลัวสัตว์
แล้วถามว่าทำไมถึง
สัตว์
ครับพี่ครับ
กลัวสัตว์จะมาขโมย
ถามว่าทำไม ครับใช่ฮะ ถามว่าทำไมถึงพูดเรื่องขโมย เพราะเฉพาะต้นเดียวสำหรับสวนลุงลุงแดงเนี่ยนะครับราคาหลักเป็นพันบาท หลักจนถึงหลักเป็นแสน
อืม
ต้นเมตรยี่สิบคุยกับลุงแดงลุงแดงบอกว่าไม่ต่ำกว่าสองหมื่นบาท
อืม อืม
สูงเมตรยี่สิบครับ แต่ที่อื่นผมไม่ทราบเท่าไหร่แต่ตอนนี้เท่าที่ศึกษาในในในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรแล้วอ่ะจะมีบางที่เนี่ยขายต้นต้นหนึ่งร้อยกว่าบาทนั้นก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมก็ต้องพิจารณาเอาเราไม่ว่าใครถูกไม่ว่าใครผิดเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะหาของดีๆมาใส่ตัวนะครับ
อืม
ครับขอภาพต่อไปครับ มีไหมครับภาพต่อไป อ๋อไม่มีงั้นขออนุญาตย้อนกลับเลยครับก็ก็เป็นประเด็นที่จะนำเสนอท่านผู้ชมครับเรื่องของเอ่อต้นคีเปซึ่งคล้ายๆกับไม้กฤษณามีคุณค่าคล้ายๆกับกระท่อมเดี๋ยวนี้ก็มาขายกันริมถนนนะครับบางคนเนี่ยต้มมาขายเลยแล้วก็ไม้กฤษณาผมว่าพี่ติ๋มน่าจะรู้จักดีว่าหอมเป็นน้ำหอมปัจจุบันนี้ผมก็ได้ไม้เอ่อน้ำหอมไม้กฤษณาจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ส่งมาให้ใช้หอมทั้งวันและโดยเฉพาะกฤษณาเนี่ยถ้าเหงื่อเราออกเนี่ยเขาจะปรับอุณหภูมิและหอมมากครับพี่ติ๋ม
อืม อ๋อ
หอมอย่างที่ไม่น่าเชื่อนะฮะหอมแล้วก็
ค่ะ
คล้ายกันต้นคีเปนี่ก็คล้ายกันว่าสามารถเอามาประกบกับผิวหนังอย่างที่เรียนท่านผู้ชมตอนต้นว่าจะทำให้กลิ่นตัวเราเนี่ยหอมนะครับครับ
อือฮึ
ของผมก็
ค่ะ
จะมีเพียงละเท่านี้ครับคุณลุงแดงเนี่ยชื่ออภิชาติครับชื่ออภิชาตินะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ให้ข้อมูลอะไรได้ดีหลายๆอย่างเป็นผู้ที่คอยเอ่อบอกเลยว่าไอ้ตรงนี้ใช่ไม่ใช่แต่ก็ไม่ได้บราฟใครไม่ได้ต่อว่าสวนอื่นมีแต่ว่าก็ลองดูว่าอะไรที่เหมาะสมนายอภิชาติช้างจันทร์นะครับอยู่ที่ตำบลท่าอิฐจังหวัดนนทบุรีขอบคุณครับพี่ติ๋ม
ค่ะ ค่ะนั่นก็คือนนทบุรีแต่ว่าเอ่ออ่าวที่ไปพระนอนถ้ำพระนอน นี่อยู่จังหวัดอะไรนะ
ประจวบคีรีขันธ์
ประจวบคีรีขันธ์
ประจวบคีรีขันธ์ตำบลอ่าวน้อย
นะคะ นี้อยู่ที่
ครับ
ค่ะส่วนสวนลุงแดงนี่อยู่ที่ท่าอิฐอยู่นนทบุรีนะคะก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจค่ะที่คุณเก่งนำมาฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะอย่าลืมไปท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาตินะคะกับคนท้องถิ่นด้วยสำหรับช่วงนี้ฟังสิ่งที่น่าสนใจ
ครับ
จากทางสถานีแซบนิวเพิ่มเติมนะคะวันนี้ขอบคุณคุณเก่งธรรมรัตน์เทพหัสดินณอยุธยาค่ะแล้วเดี๋ยวไปติดตามคุณปุ๊ในช่วงสำราญการกินนะคะเชิญค่ะ
ท่องเที่ยวที่ไหนไม่สุขใจเท่าเที่ยวไทยกันเถอะ โดยลักขณาจำปา